พญาตุ่นจะมาเอง พญาหมีจะมาเอง พญาลูกแมวจะมาเอง และที่สำคัญครับ เจ้าของธุรกิจไก่ย่างห้าดาว ไม่ใช่อาจจะมีใครบ้างจะมีนัททิว นัททิว นัททิววคาโน่
คนอื่นไม่ฟัง
พี่บัญชาพี่บัญชาแล้วก็มีนัทเอฟซีนัทสี่นะครับแล้วก็มีออฟสองนะครับก็จะมาเป็นตัวแทนของแต่ละทีมสัปดาห์หน้าถ้าทางจะมันมาก
ใช่มาป่ะ
แต่ผมเป็นห่วง
มาดิมาดิ
นัททิว
แต่แฟนคลับพี่นัททิวเยอะ นัททิว
เออไม่ผมผมกลัวว่านัททิวเจอ
ใช่ไหมเรา
สู้ไม่ได้ นัททิวเจอออฟสองจะสู้ไม่ได้ครับเนื่องจากว่าแต่ละคนนี้ตัวแรงทั้งนั้นแต่นัททิวเราสูงผมเอาความสูงเลย อยากรู้เลย
จริง
มันต้องเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าบัตรสามารถหาซื้อได้ที่
สอง สองเก้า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 
ใช่แล้วนะครับบัตรก็จะมีห้าร้อย เก้าร้อย ใช่แล้วนะครับใครที่อยากจะไปก็ไปเร็วนิดนึงนะครับเสื้อก็จะได้ในวันนั้นด้วยนะครับชื่อ มีผมมีด้วยนะคุณได้เจอผมแน่นอนผมจะไปยืนเคาะอยู่นั้น หมดเวลา หมดเวลา
ไม่ใช่ตีหัว
ครับผมเป็นเคาะผมเคาะราคาหมดเวลาแล้วอะไรอย่างงี้นะครับใครอยากได้ของศิลปินคนไหนพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าของไทยก็ต้องมีของรอนก็ต้องมีด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอเจอกันวันนั้นแต่ว่าตอนนี้เรามีหนึ่งสายเรียบร้อยฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ น้องโด สระโอดอเด็กไม่โทรนะ โอเคน้องโดโทรมาทำไมเนี่ย น้องตอบตอบคำถามว่าอะไรนะ แล้วทำไมถึงคิดว่าพี่รอนกับพี่เจริญจะชนะครับ อ๋อไม่รู้ เดา เดาเอาโทรมาจากจังหวัดไหนครับน้องโด กรุงเทพนี่เลยนะครับเอาล่ะในเมื่อน้องโดทายทายน้องโดทายเราสองคนมาเราก็จะมอบโชคให้กับน้องโดเช่นเดียวกันนะครับเออสาวๆแพ้นั่งเฉยๆครับ ต่อไปนะครับเชิญครับ เชิญครับ เอาล่ะน้องโดครับเลือกหมายเลขก่อนอยากได้หมายเลขไหนดี โอเคแป๊บหนึ่งพี่รอนชอบหมายเลขสองใช่ไหม
เราเลือกหมายเลขสอง
รอนเลือกหมายเลขสองอะไรนะ
สองครับ
เดี๋ยวผมบอกกันนะตอนนี้ตอนนี้จะมีบัตรเติมเงินของทรูมันนี่ ก็จะมีราคาสองราคา ห้าสิบกับห้าร้อย
กดตังเลยเนี่ย ถ้ากดห้าสิบขึ้นมา
แล้วก็เราเราก็ยังมีเครื่องเล่นดีวีดี มีวิทยุทรานซิสเตอร์ของเรื่องแหยม นะครับ เสื้อจากสยามเด็กเล่นก็ยังอยู่นะครับแล้วก็จะมีคนขวัญใจอ่ะพร้อมไหม อย่าห้าสิบแล้วกันนะ พี่รอนเข้าหมายเลขสองครับเตรียมตัวนับหนึ่งสองสามไปโอ้โห วิ่งท่ากดหรือเปล่าวิ่งท่ากดหรือเปล่า
เพื่อคนสองตาย วิ่งออกมาเลย
โอ้ดีใจด้วยครับพี่โชคครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ อ่ะพี่ชายพี่ชายเชิญเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ชายเป็นคนเฉลยนะครับอ่าพี่ชายพระแพงกันนะเชิญฮะ เริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนครับนับหนึ่งสองสามพระแพงครับโอ้โหพี่ชาย เลือกอีกหมายเลขครับ หมายเลขต่อไปเป็นหมายเลข เป็นหมายเลขห้านะครับ เอาหมายเลขห้าครับกดเลยเอาหมายเลขห้าเป็น โอเคผมให้ผมให้คุณสองคนเลือกพระแพงเลือกเลขอะไรครับเจ็ดกับเก้า เก้าคุณต้องเลขเจ็ดนะ งั้นเปิดเลขเก้าก่อน หนึ่งสองสามเลขเก้าครับ ห้าสิบบาท เอาไปสุดท้ายก็ต้องเป็นห้าร้อยบาทนะครับเปิดเลยครับห้าร้อยบาทนะครับเอาละคุณได้กับของรางวัลทั้งหมดด้วยนะครับในวันนี้ แจกครบแล้วนะฮะ พระแพงวันนี้ ห้าสิบบาท ลำโพงสุภาพสตรี แล้วแล้วก่อนเข้าเบรกสุดท้ายโยนตุ๊กแกแอร์ดังเชียว โยนตุ๊กแกคิดว่าจะมีคนตกใจ คนที่โดนแกล้งทำอะไรเหรอ พะแพงทำอะไร
ตอนตอนพักเบรกครับพี่แพงเขาโยนตุ๊กแกแกล้งพี่เออาร์ เห็นตุ๊กแกโยนข้าม
เอาล่ะคุณผู้ชม เราเรามาสรุปในส่วนของทีมร่วมปีนี้กันก่อนนะครับกับ Volcano Team ครับทีมนี้เป็นทีมที่มีการรวมตัวกันของใครบ้างย้ำสุดท้ายอีกทีนึงครับ
ครับผมสุดท้ายนะครับผมทีมวันทูโซครับและทีมรอนแบ็คว่า
ครับ ครับใช่แล้ว
ก็นี่เลย ที่เรียกไง
ซานี่ก็เป็นนี่ซานี่อยู่ในแก๊งลิงหรือยัง ไม่เหลือ ซานี่ก็เป็นหนึ่งในแก๊งลิงเรียบร้อยแล้ว ครับเอาล่ะอย่าลืมนะครับไปเชียร์กันได้ในส่วนของ The Hero Team นะครับวันนั้นตั้งแต่เที่ยงรวมตัวได้เลยนะครับเสื้อก็
มันติดหรือเปล่าไม่รู้
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับทุกทีมก็คงจะราคาเดียวกันทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าความร้อนแรงแล้วก็ความเรียกว่าดังที่ The Hero Team เออ พี่วันวันนั้นวันนั้นพี่อาจจะไปสายนิดนึง ทีนี้พี่ว่าเสื้อคงหายหมด
พี่หน่องนะ
ขอก่อนได้ไหม
กดดัน ไม่ได้กดดันพี่หน่องรอรูปอยู่
ห้าร้อยเก็บมือไปเถอะ คุณผู้ชมครับเอาล่ะอย่าลืมนะครับผมมีคอนเสิร์ตสุดท้ายมาโปรโมทก่อนที่ปิดรายการวันนี้กับที่ Boy Pop Fest นะครับใครก็ตามที่อยากจะได้บัตรโซนพิเศษนะครับวันนี้บัตรโซน หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นราคาต่อวันนะครับเพราะคอนเสิร์ตมีสองวันมีจำนวนจำกัดนะครับใครอยากได้ก็ลองคลิกเข้าไปครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแล้วก็รวมไปถึงที่ ไอ แอม ยานี ดอท คอม ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมรับความสุขด้วยกันก็คือวันที่ห้าแล้วก็วันที่หกนะครับผมย้ำอีกที B-Boy Pop Fest ครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกและก็ครั้งสุดท้ายด้วยนะครับใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปลองซื้อบัตรจับจองกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าด้วยครับ Thank you แล้ว ใช่แล้ววันนี้ผมเจมิเจริญแซ่จูน้องทิชารวมไปถึงขอเสียงผมให้กับน้องรอนและน้องพะแพงด้วยนะครับ อย่าลืมครับไปเชียร์ Professional Team ให้กำลังใจพวกเขาเยอะๆนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นกลุ่มที่แซ่บที่สุดในบรรดาสี่ทีมวันนี้เราสี่คนลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขายดีพรุ่งนี้นะ มีห้าง
แหมรีบกลับแล้วเกินนะบ้านอ่ะ บ้านไม่หนีไปไหนหรอก
หนึ่ง สองสาม ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยเหนื่อย สวัสดีครับ อะไรอะ